ครับสวัสดีครับนานาวันนี้เรามาเก็บ ด้วงครับ ดักด้วงไว้10 กว่าคันครับ ไปดูคันแรกกันเลยครับผม นี่ครับ เอาติดครับ นี่ ติดครับผม คันแรกก็มาเลยครับเรียบร้อยครับ1ตัว ร้อยครับ ไปดูคันต่อไปเลยครับ ตรงนี้อีก1คันครับ เอาด้วงใหม่มาลองนะครับผม อึ๊บ เอา ติดครับผม เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูครับ เอานี่ครับแต่เป็นหนูเล็กครับหนูไม่ใหญ่ครับผม เรียบร้อยครับ2คัน2ตัวครับด้วงใหม่ครับผม ไปดูกันต่อเลยครับผม ไปครับ นี่คันที่3ครับผม ว่าตรงนี้เนี่ย มันก็พอมีรอยตีนอยู่บ้างนะมันจะมีตัวป่ะเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โหรอยตัวอื่นมาช่วยครับนี่ครับ คันที่3ก็เรียบร้อยครับผม ด้วงใหม่ครับเพิ่งใส่ยางเอามาเทสดูครับผม นี่ครับ3คัน3ตัวครับ ตรงนี้อีก1คันครับดักไม่ได้ไกลกันเลย ใกล้ๆกันนี่แหละครับ อ้าว เรียบร้อยครับ4คันครับผม4ตัวครับ เอาละหมานครับผม สนใจก็สั่งซื้อได้ครับด้วง เบอร์โทรใต้ ล่าง คลิปเลยครับผม ไปเดี๋ยวไปเก็บมันต่อครับผม นะครับ อย่างนี้อีก1คันครับผม หาที่ดักยากครับบางนี้ไม่ค่อยได้ออกเลย บางก็วิทน้ำเต็ม มันก็เพิ่งทำนากัน แต่คนดักมันเยอะเลยครับ โอ้โหไม่มาครับนี่ ไป ดูกันต่อเลยครับ ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งครัน น้ำมันเยอะครับผมเลย เลือกดักโคกๆเอาเพื่อ หนูมันจะมาครับผม ไม่น่าจะมาเห็นยางตึงๆครับ นี่ครับ น้ำในนามันมีทั้งนั้นเลยครับ หาที่ดักก็ยาก ไปดูคันต่อไปกันเลยครับผม เสียงเครียดแฮบๆพับๆแฮบๆพับๆตรงนี้อีกหนึ่งคันครับ เครียดร้องจังเลย ท่วมซะมั้ง ไม่ท่วมครับแต่ไม่มีตัวครับนี่ เหมาะจังเลย ตัวไปไหนก็ไม่รู้ ไป ดูคันต่อไปเลยครับ นี่อีกหนึ่งคันครับผม น้ำเต็มกระทงเลยครับ แหวกดักเต็งคณะ เอา เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ หนูตัวไม่ใหญ่ครับผม ไม่ใหญ่ก็นับเหมือนกันครับ นี่ครับ ไปดูกันต่อเลยครับผม นี่หนึ่งคันครับ มีเสียงเครียดครับแป๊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 บ ต้องดูรอยครับผม ผมว่าแถวนี้เนี่ย ตรงนี้แหละ อึ๊บ มีตัวไหม เรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โห เอาถือว่าใช้ได้ครับนี่ครับอ๋อ ใหญ่เลยครับ นี่ ดวงใหม่ครับวันนี้เอาดวงใหม่มาลองครับผม ใช้ได้ครับ มาครับ ดูข้างหน้าต่อเลย นี่ครับตรงกระท่อมของเรานี่อีกหนึ่งคันครับผม ง่ายดักและกระดัก น่ามีตัวหน้าเนี่ย ไม่มีไม่มาครับเนี่ย ไม่ติดก็ว่ากันตามไม่ติดครับผม ไปยังมีลุ้นต่ออีก 5-6 คันครับ นี่อีกหนึ่งคันครับนี่ดักกระบวงคนาครับน้ำในนามันมีครับผม ไปดูพร้อมกันว่าจะ มีแต้มเปล่า ถ้าเจ้าของนาไม่เก็บไปนะครับ ไม่มาครับนี่ นี่ครับ เอ้ย น่ามาจังเลย ไปดูกันต่อเลยครับ ไปครับ เหลืออีก2คันสุดท้ายแล้วครับผม มีตัวไหม ถ้าเจ้าของนาไม่ลักไปก็ มันก็น่าจะมีตัวอยู่นะ มันก็เหมาะถือว่าเหมาะ หนูจะมาหรือเปล่าฮะเนี่ย ตรงนี้ครับ โอ้โหมองลอดไปเห็นว่าไม่มีตัวนี่ครับ น้ำก็แห้งเหมาะก็เหมาะเอ้ย ไปรู้กันคันสุดท้ายครับว่าจะมีตัวไหม นี่ครับตรงนี้อีกหนึ่งคันครับผม มันก็มีรอยตีนนะครับแล้วมันจะมีตัวมาหรือเปล่าเนี่ย เอาเรียบร้อยครับหนูใหญ่ครับ โอ้โหนี่ครับ เบลเลอเลยครับผมเต็มดวงปริบ นี่ไอตัวนี้เนี่ยรอยตีนมันนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ รวมยอดครับผม นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวครับ10 กว่าคันครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ผมไมค์คีมพาล่าหนูครับสวัสดีครับ